บรรดานักเตะที่เสียสละนะครับที่ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเนี่ยพวกเขายินยอมหรือเต็มใจขนาดไหนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เหตุการณ์หรือวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดมาจากบรรดาตัวนักเตะครับแต่มันมาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาด และสิ่งที่มันถูกตั้งคำถามเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือซัมเมอร์นี้นะครับที่ ดึงนักเตะใหม่เข้ามาอีกสี่คนครับ บางสื่อบางเจ้าเนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าเป็นเจ้านายใจร้ายเพื่อให้ทีมนั้นพ้นวิกฤตทางการเงิน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ก่อนนะฮะ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของบาร์เซโลนาครับที่มันดูอีลุงตุงนังเหลือเกินนะครับแม้ว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยพวกเขาจะได้นักเตะหน้าใหม่เข้ามานะครับทั้งโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลาฟินยาอันเดรสคริสเตนเซนฟรองเกซีเย่เพียงแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในการบริหารจัดการเนี่ยแม้ภาพฉากหน้าครับบรรดานักเตะตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆต่อให้มีหนี้สินล้นพ้นก็ตามแต่นะครับ แต่บรรดานักเตะเก่าที่มีสัญญาอยู่นะครับ มักถูกปฏิบัติที่โดนตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องมาทำแบบนี้กับบรรดานักเตะเก่าที่มีสัญญาอยู่กับทีมอยู่บางสื่อบางเจ้าเนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าเป็นเจ้านายใจร้ายเพื่อให้ทีมนั้นพ้นวิกฤตทางการเงินมันเป็นเรื่องราวที่ เราไม่สามารถจะไป ตัดสินได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของการเสียสละหรือว่าเป็นเรื่องของการเอาเปรียบกันแต่นำมาเล่าเรียงในวันนี้เนี่ยเพื่อมันเห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วกันครับตลอดสิบปีที่ผ่านมาครับบาร์เซโลนาใช้เงินในตลาดซื้อขายเนี่ยถ้าเราหักลบกันมาแล้วนะครับขาดทุนสูงถึงหกร้อยห้าสิบล้านยูโรนะครับมีเพียงสามทีมเท่านั้นครับที่ขาดทุนมากกว่าพวกเขานั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์แมงครับแต่ว่าสถานะทางการเงินของสามทีมนั้นเนี่ยสบายๆอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ผิดกับบาร์เซโลนาครับที่เป็นสโมสรที่เจ้าของทีมนั้นเป็นแฟนบอลผ่านการระบบการถือหุ้นไม่ได้มีกลุ่มทุนที่ร่ำรวยมหาศาลเข้ามาเทคโอเวอร์เพียงแต่ว่ามันจำเป็นต้องลงทุนครับเพื่อรักษาความสำเร็จให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละครับ พอความสำเร็จมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนเราถมเงินทิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนยอดสะสมหนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นมาและยิ่งเมื่อเกิด ช่วงสภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ยิ่งทำให้ทีมฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยสูญเสียรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นสถานการณ์ของพวกเขายิ่งย่ำแย่ลงไปอีกครับจนกลายเป็นทีมที่มีหนี้สะสมมากกว่าพันล้านยูโร เสี่ยงต่อการถูกฟ้องล้มละลายหายนะทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น แน่นอนครับภาพชัดๆก็คือช่วงการบริหารจัดการของประธานสโมสรคนเก่าครับโจเซฟ บาโตเมลและพอเขากระเด้งออกจากตำแหน่งไปคนที่เข้ามาแทนก็คือโจน ลาปอต้าครับอดีตประธานสโมสรนะครับเข้ามากู้วิกฤตแทนใครๆก็มองนะครับว่าลาปอต้าเนี่ยจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูได้ครับจะทำให้บาร์เซโลนานั้น รอดพ้นไอ้ปัญหาหลายๆอย่างที่มันอีลุงตุงนังตรงนี้ได้เพียงแต่ว่า พอเข้ามาจริงๆแล้วครับเรื่องที่มันอยู่ภายในองค์กรนะครับหนี้สินหรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันมากกว่าที่โจน ลาปอต้าคาดคิดเอาไว้ครับนอกจากทีมจะมีหนี้สะสมระดับพันล้านแล้วนะครับยังต้องแบกค่าใช้จ่ายในอนาคตอีกมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะ ที่สูงลิบลิ่วเหลือเกิน ยิ่งประกอบกับกฎ Financial Fair Play ของ ลาลิกาสเปนนะครับซึ่งกำหนดเพดานการใช้จ่ายของแต่ละสโมสรเอาไว้โดยคิดคำนวณจากองค์ประกอบหลายอย่างครับและในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ครับ บาร์เซโลนาก็มีค่าใช้จ่ายเกินเพดานที่กำหนดไว้อยู่แล้วถึง หกร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโรครับตามกฎของลาลิก้าครับหากมีเงินค่าใช้จ่ายเกินกว่าเพดานที่กำหนดไว้ทีมจะไม่สามารถลงทะเบียนชื่อนักเตะเพิ่มได้ในการแข่งขันลาลิก้า คือต่อให้ซื้อเข้ามา คุณก็ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มได้ถ้าค่าเหนื่อยโดยรวมนั้นมันเกินเพดานถือว่าเป็นช่วงวิกฤตอย่างแท้จริงครับมีปัญหาก้อนใหญ่ๆที่ต้องแก้ไขเลยหนึ่งในนั้นคือ สัญญาของนักเตะ เบอร์หนึ่งของทีมครับ เลโอเนล เมสซี่ซึ่งดันมาหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอดีครับแน่นอนครับถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ยังไงก็ต่อครับ ไม่มีทางครับที่บาร์ซ่าจะปล่อยเมสซี่ออกจากทีม เพียงแต่ว่าในยุคใหม่ของโจน ลาปอต้านะฮะ สิ่งเดียวที่มันต้องปักหลักเอาไว้ที่เป็นเป้าหมายหลักของทีมก็คือทีมต้องเดินหน้าไปให้ได้ครับและมันก็เกิดเหตุอย่างที่ หลายๆคนไม่คาดคิดครับบาร์เซโลน่ายื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับเมสซี่นะครับแต่ ลดค่าเหนื่อยลงจากสัญญาฉบับเก่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพูดง่ายๆคือถ้าเมสซี่จะต่อสัญญา ต้องลดค่าเหนื่อยลงครึ่งหนึ่งครับท้ายสุดก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับถึงทางแยกต้องอำลาจากกันไปเมสซี่ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง พร้อมกับคราบน้ำตาที่โด่งดังไปทั่วโลกเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆครับส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาแม้ว่าจะเสียเมสซี่ไปครับ แต่ถ้ามองในภาพรวมแล้วมันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นครับเพราะอย่างน้อยที่สุดครับนี่คือการลดค่าใช้จ่ายให้กับสโมสรได้ถึง แปดสิบห้า ล้านยูโรต่อปีครับ เปรียบเทียบกับสัญญาที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมสซี่นะฮะคิดคำนวณแล้วประมาณ แปดสิบห้า ล้านยูโรต่อปี บาร์เซโลนาไม่ต้องจ่ายครับและถ้ามองไปถึง ตัวเลข ค่าเหนื่อย ที่เมสซี่เคยได้รับเนี่ยแบบจำนวนเต็มๆนะฮะต่อปีคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรครับ นั่นคือสิ่งที่บาร์ซ่าไม่ต้องเสียครับและมันก็ทำให้สโมสรนั้นเดินหน้าต่อไปได้มองในแง่ธุรกิจนะฮะการไม่ต่อสัญญากับเมสซี่เนี่ย ถือว่าเป็นทางเลือกผมใช้คำว่ามองในแง่ขององค์กรนะมันเป็นทางเลือกที่ ที่ถูกต้องแล้วกันครับแต่ถ้ามองในแง่ของวัฒนธรรมมันก็ พูดยากครับเพราะนี่คือสิ่งที่ ไม่เคยเกิดขึ้นกับสโมสรแห่งนี้ครับ บาร์เซโลนาเป็นทีมที่มีวัฒนธรรมอันแน่นแฟ้นครับสโมสรกับนักเตะนั้นมีความสัมพันธ์ราวกับครอบครัวเดียวกัน มันเป็นมากกว่าสโมสรครับนี่คือบ้านนี่คือครอบครัวของทุกคน แต่กับยุคใหม่ครับบางทีมันอาจจะต้องตัดไอ้คำว่าไอ้ความสัมพันธ์ครอบครัวไอ้ตรงนี้ออกไปหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนรวมครับ ที่องค์กรต้องเดินหน้าต่อไปแม้ว่าต้องยอมเสียนักเตะที่ดีที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ตามทีเพราะในขณะที่บาร์ซ่านั้นปล่อยเมสซี่ออกไปนะครับพวกเขาใช้ช่องว่างตรงนั้นครับสล็อตเพดานเงินเดือนที่ว่างลงนะครับไปดึงตัวนักเตะอีกมากมายเข้ามาครับเซโกเกโรกุนเอริกกาเซียเมมฟิสเดปายเฟรานตอเรสปีแอร์เอมริกโอบาเมยองแต่สิ่งที่แฟนบอลสงสัยก็คือนั่นหมายความว่าถ้าเกิด บาร์ซ่าพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเก็บเมสซี่เอาไว้พวกเขาก็ทำได้ครับแต่โจนลาปอต้าเลือกเดินอีกหนึ่งทางครับซึ่งมันอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนบอลบาร์ซ่าคำหนึ่งที่โจนลาปอต้าเคยให้สัมภาษณ์ก็คือสโมสรอยู่เหนือทุกสิ่งครับแม้แต่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเรื่องใหญ่แบบนี้ครับ เราก็มองเห็นภาพที่มันชัดขึ้น คือพูดง่ายๆครับว่า ขนาดเมสซี่เนี่ยยังตกเป็นหนึ่งในการปฏิวัติครั้งสำคัญของสโมสรครับนักเตะคนอื่นไม่ต้องถามถึงครับยังไงก็ได้รับผลกระทบแน่ๆบาร์ซ่าจึงเริ่มดำเนินการ ร้องขอบรรดานักเตะที่มีอยู่ครับยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครึ่งหนึ่งครับเพื่อจะได้มีสล็อตว่าง ในเพดานค่าเหนื่อยครับแล้วก็จะได้เซ็นสัญญานักเตะเข้ามาเพิ่มเติมบิ๊กเนมหลายคนครับยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองเกราปิเก้ เซโกบุสเกตจอร์ดี้อัลบาเซกิโรแบโตลดค่าเหนื่อยราวๆ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อให้ทีมนั้นได้ลงทะเบียนนักเตะใหม่เข้ามาในแง่หนึ่งองค์กรมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้จริงครับแต่อีกมุมหนึ่งที่ เรา เราอาจจะต้องพูดถึงหน่อยก็คือบรรดานักเตะที่เสียสละนะครับที่ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเนี่ยพวกเขายินยอมหรือเต็มใจขนาดไหนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เหตุการณ์หรือวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดมาจากบรรดาตัวนักเตะครับแต่มันมาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดแต่นักเตะเหล่านี้ก็ยอมเสียสละครับและสิ่งที่มันถูกตั้งคำถามเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือซัมเมอร์นี้นะครับที่ ดึงนักเตะใหม่เข้ามาอีกสี่คนครับเลวันดอฟสกี้ราฟินยาเคซิเย่คริสเตนเซน โอเคครับสองคนหลังอาจจะเป็นการเซ็นฟรีเข้ามาแต่สองคนแรกเนี่ยรวมๆแล้วมันก็อยู่ในแต่แต่ในระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรครับแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการจ่ายทีเดียวแบบก้อนเดียวนะฮะมีการแบ่งจ่ายตามออปชั่นตามงวดอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือนักเตะใหม่เหล่านี้ครับค่าเหนื่อยแตะอยู่ในระดับ หนึ่งแสน ยูโรต่อสัปดาห์ทุกคนครับคราวนี้ก็มาถึงในเคสของแฟรงกี้เดยองเนี่ยแหละครับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เจอวิธีการหรือการร้องขอจากทางสโมสรซึ่งมองแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักเท่าไหร่ ย้อนกลับไปครับในปี สองพันยี่สิบ ครับแฟรงกี้เดยองนั้นตัดสินใจปรับสัญญาของตัวเองครับให้รับค่าเหนื่อยเหลือเพียงยี่สิบล้านยูโรต่อปี เพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้ อย่างไรก็ตามครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นั้นบาร์ซ่าตัดสินใจขอจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับนักเตะรายนี้เพียง เก้า ล้านยูโรครับ โดยอ้างว่าเมื่อถึงสถานการณ์การเงินของทีมที่ดีขึ้นแล้วก็จะจ่ายคืนให้ในภายหลัง เข้าสู่ซีซั่นใหม่ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง บาร์ซ่าขออีกครับ ขอจ่ายเพียง สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขาติดหนี้เฟรงกี้ เดยองอยู่ในระดับ สิบหก ล้านยูโรครับ จากการค้างค่าเหนื่อยในสัญญาที่ทำกันไว้ ไม่รวมกับเงินโบนัสอีก สี่ ล้านยูโรนะครับ ที่บาร์ซ่าไม่ได้จ่ายให้นักเตะรายนี้ตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมา แต่สิ่งที่บาร์ซ่าทำก็คือ พยายามบีบให้เฟรงกี้ เดยองนั้นย้ายทีมครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจอย่างชัดเจน แม้ว่าเจ้าตัวนั้นพยายามยืนยันครับว่าเขาไม่อยากย้ายก็ตาม เพราะถ้าเกิดดีลนี้มันเกิดขึ้นนะฮะ นอกจากจะได้เงินค่าตัวก้อนโตกลับมาแล้ว บาร์ซ่าก็ไม่ต้องจ่ายเงินที่ค้าง แตะรวมๆนะครับกับเฟรงกี้ เดยองเนี่ยถึง ยี่สิบ ล้านยูโรด้วย ซึ่งฝั่งของทีม เดยองก็ยืนยันว่าจะไม่ย้ายครับ ถ้าไม่ได้เงินที่ค้างอยู่ แต่บาร์ซ่าก็กลับยื่นข้อเสนอขอจ่ายแบบเป็นก้อนรวมครับแค่ สี่ ล้านยูโร ฟังดูแล้วมัน น่าจะปวดนะสำหรับฝั่งของนักเตะครับ เพราะถ้ามอง วิธีการเดินงานนะครับ การดึงนักเตะใหม่เข้ามา แล้วก็ลงทุนไปแตะในระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ต่อให้ไม่ใช่เป็นการจ่ายทีเดียวก็ตามนะครับ มันก็ทำให้ความรู้สึกของนักเตะเก่าที่ยังอยู่ที่ต้องปรับสัญญาที่ต้องยอมลดค่าเหนื่อยตัวเอง มันก็ต้องคิดครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ซึ่งถ้าใครสงสัยว่า อ้าว ในเมื่อมีหนี้สินล้นพ้นขนาดนี้ ทำไมยังลงทุนซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ได้ คำตอบก็คือบาร์ซ่ามีรายได้เพิ่มขึ้นจากคันโยกทางธุรกิจครับ หลังจากขายลิขสิทธิ์โทรทัศน์ถ่ายทอดสดให้กับ Sixth Street ด้วยมูลค่าประมาณ สามร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยสามสิบ ล้านยูโร นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการขายลิขสิทธิ์ license ครับ เรื่องของสินค้าที่ระลึกหรือภาพลักษณ์อะไรต่างๆ เพิ่มเติมอีกมากมาย มีการประเมินว่าบาร์ซ่าได้เม็ดเงินเหล่านี้ครับเข้ามาจุนเจือเนี่ยราวๆ ห้าร้อย ล้านยูโร และมีการคาดการณ์เพิ่มเติมอีกนะครับว่าบาร์ซ่าจะหารายได้เข้าสู่สโมสร ได้ถึง เจ็ดร้อย ล้านยูโรครับในช่วงเวลาไม่เกินปีหน้าครับ คือมีการคำนวณไว้แล้วครับว่าโอเค การดึงเงินจากอนาคตมาใช้ในราว ห้าร้อย ล้านยูโรเนี่ยนะครับ ปีหน้าสามารถหาเงินได้เพิ่มเติมเกินแน่ๆครับ นั่นก็คือคาดการณ์ไว้ว่าราวๆ เจ็ดร้อย ล้านยูโร ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่ๆนะฮะ โอเคครับ โจน ลาปอต้าและทีมบอร์ดบริหารทั้งหมด สมควรได้รับคำชื่นชมนะครับ เพราะการ ฝ่าทางตันวิกฤตทางการเงินเนี่ยนะฮะ มันยากลำบากอยู่แล้วครับ และสามารถทำให้ทีมนั้นเดินหน้าต่อไปได้ เพียงแต่ว่าในมุมของกลุ่มนักเตะที่เสียสละนะครับ บางครั้งเราไม่สามารถการันตีได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าทุกคนแฮปปี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ นโยบายระยะยาวของลาปอต้าเนี่ยคือต้องการล้างไพ่ทุกสิ่งอย่างครับ ไอ้สิ่งที่มันหมักหมมกันมาในยุคของโจเซฟบาโตเมลเนี่ย อยากจะให้เปลี่ยนทั้งหมดครับหนึ่งในนั้นคือ เรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะครับ พยายามจะทำให้อยู่ในระดับไม่เกินสิบล้านยูโรต่อปีต่อหนึ่งคนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายในเรื่องของวิกฤตการเงินเข้ามาอีกตรงนี้เนี่ย ไม่ได้บอกว่าฝั่งไหนถูกหรือฝั่งไหนผิดนะครับวิธีการทำงานของโจน ลาปอร์ต้าแล้วก็บริหาร มันต้องทำประมาณนี้อยู่แล้วครับ คือสุดท้ายแล้ว องค์กรต้องรอดครับ ต่อให้จะต้องตัดแข้งตัดขาเพื่อให้มีชีวิตต่อมันก็ควรต้องทำครับ แต่ในมุมของคนที่ ถูกกระทำนะครับที่มันต้อง ถูกบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเสียสละให้กับองค์กรนะมันก็อย่างที่คำถามนี้มันเกิดขึ้นนะครับว่า ทุกคนโอเคจริงๆหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีใครรู้ครับมันก็เลยถูกมองว่า บาร์เซโลนาณตรงนี้ครับ สถานการณ์มันดีขึ้นก็จริงครับองค์กรขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่เป็นระเบิดเวลา รออยู่ครับซึ่งเราไม่รู้ครับว่า มันจะตูมตามขึ้นมาณเวลาช่วงไหนครับ เป็นสถานการณ์ที่เอามาเล่าสู่กันฟังครับ สาวกบาร์ซ่าลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง กับวิธีการทำงานของโจน ลาปอร์ต้าหรือรู้สึกเห็นใจกับบรรดานักเตะบ้างหรือเปล่าที่ต้องยอมเสียสละในเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยละกันนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ